รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ แล้วก็ Line In นะครับ เป็นยี่ห้อ National Model RX-F3 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ มี Line In ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกต่อจากโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องนี้ได้ผ่านสาย อาร์ ซี เอ มีหูฟัง มีช่องไมค์ มีไฟ DC เก้าโวลต์ลบใน มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ มีหม้อแปลงแถมให้นะฮะ ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านเบอร์ C ทั้งหมด หก ก้อน รางถ่านสะอาดนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะฮะ ตัวเครื่องจะออกเหลี่ยมๆ เล็กๆ เรียวๆ นะครับ อย่างนี้นะฮะ ตัวเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ท่านี้ จะออกเป็นทรงกระบอกนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ จะมีรอย มีสีซีดบ้างตามกาลเวลา เป็นสินค้าเก่า สินค้าวินเทจแล้วนะครับ เริ่มต้นก็เสียบไฟ เสียบปลั๊กที่หม้อแปลงที่แถมให้นะฮะ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ อตอน test นี้จะเสียงฮัมหน่อยเพราะว่ามันลง ground นะฮะ มันไม่มี ground ลงพื้นนะครับ ต้องขออภัย อ่ะ แจ้งตำหนินะครับ ไม่มีปุ่มกด play ตรงนี้สำหรับเทปนะ แต่กดลงได้นะครับ เอามือกดตรงนี้ได้เลย เล่นได้เทปนี้เต็มระบบเลย เลขเคาน์เตอร์ก็เดินนะฮะ แต่ว่าต้องใช้มือกดลงตรงนี้แค่นั้นเอง ซึ่งกดง่ายฮะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ขอคนรับได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับตำหนินะครับ ตัวด้านหน้าจะมี volume อันนี้ balance ซ้ายขวา อันนี้โทนนะครับ อ่า เริ่มต้นเดี๋ยวผม test ระบบวิทยุนะ เสียบปลั๊กข้างๆ แล้วก็วิทยุเลื่อนขึ้นอันที่สองนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกเทปเมเทป chrome metal แล้วก็พวกนี้จะเป็นเสียง ตัดเสียงประมาณเสียง sound นะฮะ เสียงมันจะเป็นกลางสเตอริโอ mono แล้วก็จะออก surround สำหรับ เอฟ เอ็ม สเตอริโอนะฮะ เริ่มต้นวิทยุนะครับ เปิด volume ตรงนี้นะครับ
กำหนดให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีเป็น
บานสไลด์นะครับ
กล่องสีฟ้าและกล่องสีเหลือง
เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม แถวนี้ขึ้นไม่ค่อยมีนะครับ แล้วแต่บางพื้นที่นะนะครับ เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม แล้วก็ ที วี Channel ที วี Channel บ้านเราไม่มีนะครับ เพราะนั้นก็ใช้ตรง เอฟ เอ็ม นะครับ
ขณะที่ไขปัญหาบุคคล
เข้าได้ความโล
ทุกภาคส่วนสังคมการเมืองนำไปสู่ปัญหาการขาดความเชื่อมั่นในมุมมองของต่างชาติขณะที่การแก้ไขปัญหาและการฟื้นความเชื่อมั่นจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งการปรับเปลี่ยนค่านิยมในสังคมที่เอื้อต่อการทุจริตเช่นการให้สินบนการปรับปรุงระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมในการปราบ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจากเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะฮะขออนุญาตซูมนะ เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์ ตรงนี้นะครับจะเป็น หนึ่งสองสาม Channel นี่จะถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ สถานะไฟติดนะครับสถานะ อ่า สเตอริโอนะครับ
ฝั่ง
หาแบบจุใจและอิ่มอร่อยกับอาหารหลากหลายพร้อมร่วมกิจกรรมย้อนวันวานและการแสดงที่หาชมได้ยากแปดถึงสิบแปด
นะฮะสถานะไฟสเตอริโอ อันนี้โมโนนะครับ
ธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีหรือจะเที่ยวแบบยี่สิบสี่
อันนี้ surround อันนี้สเตอริโออันนี้โมโนนะครับ
ชั่วโมงไม่มีเบื่อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอมและดับเบิลยูดับเบิลยู
เดี๋ยวผมทดสอบอัด
ดับเบิลยู ดอท เบสคอร์สแฟร์
เดี๋ยวจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
อย่าลืมมาเจอกันที่งานกาชาดสวนลุมนะ
อันนี้ balance นะ นะครับซ้ายขวา balance
พบกับข่าวครั้งต่อไปเวลาสิบสี่นาฬิกาวัชราพรเทาทิศ
อันนี้โทนครับได้ปกติเลยเต็มระบบเลยนะครับ
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวงชน สวัสดีค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด นี่คือ Smile Radio.
ทดสอบ อัดนะครับ
This is your radio.
อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด record ปุ่มนี้ปุ่ม play จะลงไปเองนะครับ
Smile Radio. We are ready to provide the best music. The best music. The best station.
พ่อชอบจังหวะนี้นี่สิแมมโบ แม่ชอบจังหวะเบาเอาแค่ slow น้องฉันวัยรุ่นเอวจังหวะเร็วแบบ
โอเคนะครับเดี๋ยวนะ เลื่อนลงตรงนี้จะเป็นเทปนะครับแล้วกอซ้ายกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะฮะ กด play ตรงนี้ได้เลยดันดันมือเข้าไปตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับใช้งานได้นะ อันนี้ที่อัดจาก วิทยุ เครื่องนี้เปลี่ยนสายพานใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ
พ่อชอบจังหวะนี้นี่สิแมมโบ แม่ชอบจังหวะเบาเอาแค่
และเลขเคาน์เตอร์หมุนปกตินะฮะเดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไป นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับเรากล้องโฟกัสแป๊บหนึ่ง นี่ฮะเลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ นะฮะแล้วผมจะต่อไปเป็นการต่อ line in นะครับ ผ่าน อาร์ ซี เอ การต่อ line in เลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ line in วิทยุเทปนะครับตรงนี้ อ๋อเข้าด้านข้างนะครับเป็น อาร์ ซี เอ สองจุดห้า แล้วก็มา เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ผมจะต่อจาก Walkman นะครับเพื่อเข้ามาฟัง นะฮะระบบเสียง surround เลื่อนขึ้นบนสุด จะมีเสียงฮัมหน่อยเพราะว่า เสียงมันติดลงกราวนะฮะเนี่ยจับแล้วก็จะหายนะครับ สามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ เป็น อาร์ ซี เอ to เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ได้นะครับ ระบบอัดก็อัดเหมือนกันกับวิทยุเมื่อกี้นะอัดจาก ก็คือกด play บน record ตรงนี้แล้วก็อัดจากตัวนี้ นะครับ แล้วก็เลื่อนลาล่างสุด แล้วก็ลองฟังดูนะครับ นี่ฮะ ที่อัดจากตัวนี้เมื่อกี้นะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตถอดนะ นะฮะ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เต็มระบบนะฮะ แค่ไม่มีปุ่มเพย์นะฮะ การกดนะฮะ ดันเข้าไปเข้าไปตรงหัวอันนี้ได้เลย นะครับ ไม่ต้อง
波の向こうに
เสียงดีมากนะครับ สำหรับคนที่รับได้ที่ว่าไม่มีปุ่มเพย์แค่นั้น แต่เสียงมันดีมากนะฮะ กดเพลย์ตรงนี้ได้เลย
よ私は楽しいあの日から
อันนี้สตูดิโอ อันนี้ surround
初
อันนี้ mono นะครับ
めての
อันนี้เลือกเทป
口
นะครับ
づけにバラ色の愛の花が咲く、愛の花が咲く、愛の花が。冷たかろうてせっせと
แต่ ระบบเสียงดีมากนะครับ
んだ
ระบบเป็นเสียง surround นะ
ふるさ
เลื่อนมาอีกหนึ่งจะเป็นสตูดิโอ
との便りは届く
เลื่อนมาอีกหนึ่งเป็น mono นะครับ แต่เสียง surround ดีมากนะฮะ
いろりの匂いがした。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ